สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาชม นะครับพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ ลงรักแดงนะครับองค์นี้ไม่ได้ปิดทอง นะครับเป็นการใช้ รักแดง ล้วนๆ นะครับ สวยเลยบางองค์ก็จะเป็นรักรักแดงผสมรักดำนะครับแต่องค์นี้นี่ ลงรักแดงเลยนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับยุคกลาง นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเวลาก็เดี๋ยวเราจะมาลงทั้งกล้องชุด สามพัน ให้ชมกัน นะครับอันนี้ชมด้านนอกก่อนนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเห็นร่องรอยนะครับร่องรอยของการ กระเทาะร่อนของรักนะครับแต่ก็ถือว่ายังอยู่ได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ปกคลุมเนื้อหาอยู่ นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองชมกับกล้อง สิบ เอ็กซ์ ดูก่อนนะครับว่าเป็นเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมวลสารนั้นนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูจากกล้องขยายกำลังสูงเพราะว่า ถ้าอย่างนี้เราก็จะมองอย่างนี้ครับเห็นแต่อะไรนะอาจจะเป็น ไม่ผ้าแห้งคุ้มกอหรือ เอ่อ อะไรก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเข้าไปดูในในขยายกล้องขยายกำลังสูงนะครับ ปรับเลนนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ดูชัดเจนขึ้น นี่ครับสวยงามทีเดียวแล้วก็อย่างที่ทราบครับรักแดงเนี่ยจะ มีความยืดหยุ่นตัวค่อนข้างสูงไม่เหมือนกับรักดำรักไทยนะครับรักไทยนั้นเปาะ นะครับเปาะแล้วฝังลงในเนื้องั้นเวลาผ่านการเวลามาเนี่ย รักแดงจะสวยกว่านะครับอย่างตรงนี้เนี่ย เราไม่มีความจำเป็นต้องล้างรักออกเพราะว่ามันกินพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็พระที่ล้างมีเยอะกว่าพระที่ไม่ได้ล้างนะครับผมก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องล้างเพราะ รักแดงเองก็มีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับดูด้านหลังครับอย่างกับเปลือกไม้กระเทาะนะฮะเปลือกไม้ ความแห้ง นะครับเอาเราเดี๋ยวจะชมจากกล้องขยายกำลังสูง นะครับแล้วก็จะดูไปที่รายละเอียดของ มวลสารนะครับว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ ครับได้เวลา พอดี นะครับ กล้องไฟ พร้อมนะครับ ต้องปิดไฟหนึ่งดวงครับ ความสว่างเกินไป เห็นไหมครับ ลักษณะเมื่อกี้ที่เราเห็นตัวนี้ที่เป็นสีออก เหลืองๆนะครับ ว่าเป็นลักก็ใช่นะครับมีตรงนี้ครับ นะครับ ว่านนางคำ นะครับแล้วก็มีตรงนี้เม็ดเป็นเป็นเม็ดเม็ดเลยครับเม็ดสีทองแต่ว่าอยู่ลึกนะครับ อันนี้ก็มีนะครับว่านนางคำนะครับ เดี๋ยวเราลองขยับดูนะครับเนี่ยมีเห็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับแล้วก็เศษสีดำพวกเศษบล็อกพิมพ์ไม้ นะครับหรือพวกเศษ ผงก้านธูปหรือผงใบลานนะครับ นะครับเหล็กไหล เห็นเหล็กไหลนะครับ นะฮะเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงอยู่ด้วยกันเลย ต้องดูเฉพาะในส่วนที่เนื้อเปิดเดี๋ยวดูเรื่องเนื้อเนื้อส่วนที่ผิวไม่เปิดนี่ก็สวยนะครับมีความเหมือน ลักษณะเปลือกไม้ที่แตกอะเปลือกไม้แก่ๆครับไม้ที่อายุหลายปีแล้ว เปลือกเขาเริ่มปริประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยก็จะรอยมีร่องรอยการปริ นะครับแต่ว่ายังคงอยู่เพราะว่าส่วนหนึ่งคือมาจากแคนไซต์ที่ แซมขึ้นมานะครับกลายเป็นตัวประสานไปเลยไงทำให้รักไม่หลุด นะครับแล้วก็ควบคุมทั้งผิวชั้นบนด้วยนะครับ ผ่านรอยแตกรอยแยกขึ้นมานะครับอันนี้ทองครับ อันนี้เป็นทองเลยนะเนี่ย นะครับซึ่งพระองค์นี้ไม่ได้ลงทอง ไม่ไม่ได้ปิดทองนะครับอ่า ล่องชาติอย่างเดียวครับไม่ได้ปิดทอง นะครับที่เห็นนี่ตรงนี้เป็นกรุบเป็นจุกเลยนะครับแล้วเศษ นะที่ไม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 ่เหมือนกับเม็ดทรายทองไปกันทรายทอง อ่าอันนี้เป็นแท่งๆเลยเป็นชิ้นๆเลยนะครับเป็นทองลักษณะทองของของน่าจะเป็นลักษณะทองทองบางสะพาน นะครับ บางจุดก็เห็นครับ เนี่ยอ่านี่ทองอยู่ในเนื้อ เห็นไหมครับ บางจุดเข้มกว่าบางจุด ไม่เข้มอย่างเงี้ย นะครับเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงอะไรมีให้เห็นนะครับเนี่ยตัวนี้ให้เห็น แต่ว่าส่วนหนึ่งน่าเสียดายที่ ก็เสียดายสองอย่าง นะครับถ้าล้างออกมาแล้วก็ไม่รู้จะจะสวยกว่านี้หรือว่าแย่กว่านี้ นะครับงั้นอยู่ในสภาพนี้สวยดีอยู่แล้วนะก็เลยเก็บสภาพนี้ไว้นะครับเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลไฟดำนะครับแล้วก็พวก พวกว่าน อ่านี่ครับ นะครับสีออกสีเข้มเลยอันนี้ออกสีเข้มเลยครับเหล็กไหลไฟดำ ก็ยังดียังพอมองให้ให้เห็นนะครับเพราะว่า อย่างเช่นพวกที่อยู่เย็นนานๆก็จะเป็นพวกอย่างของวัดระฆัง ที่กุเพดานโบสถ์อันนั้นก็ ปิดสภาพแปด แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอันนี้นี่ทั้งองค์ นะครับชุบรักทั้งองค์เลย นะครับนี่ออกสีน้ำตาล น่าจะเป็นพวกพระกำแพงคุ้มก่อนะครับเนี่ยเหล็กไหลไฟดำ นะครับก็พอมองเห็นนะครับเอาเฉพาะที่เห็นก็แล้วกันนะอย่าไปรบกวน ถึงขนาดไปล้างล้อออกเลย <laughs> ล้างก็ล้างได้ครับพวกนี้จะออกเป็นแผ่นเลยหรือเป็นแผ่นเลยนะแต่น่าเสียดาย อองค์ประกอบต่างหากผมที่เราผมเลยเสียดายผมไม่อยากล้างเห็นไหม อพอปะทุขึ้นมาในชั้นผิวเนี่ยนะครับจากปีรอยปีแยกของรักแดงเนี่ยนะครับก็เราจะเห็นแคนไซต์ขึ้นมาที่เป็นลักษณะหิน หินหกเหลี่ยม แบบหินเขี้ยวหนุมานนะครับปะทุขึ้นมานะครับบนชั้นผิวก็เลยทำให้ยิ่งเกิดความแน่นหนามากเข้าไปอีกนะครับคือมีทับไว้ชั้นหนึ่ง นะครับ ก็เหมือนการป้องกันการหลุดร่อนไปในตัว นะครับผมเห็นกันอย่างนี้ก็เลยไม่อยากไม่อยากไม่อยากเอาออกนะครับสวยงามอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้ว นี่ครับทองบางชิ้นก็ดันปะทุขึ้นมานะครับปะทุขึ้นมาบนชั้นผิว นะครับนี่สีทองจางเอาสว่างเลย นะครับเราต้องดูข้างหลังครับข้างหลังน่าจะมีอะไรดีๆให้เราชม นี่ครับที่ด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ก็โอ้ร่องรอยเยอะ นะครับดูสภาพความเก่าของรักก็น่าจะกินแล้วนะครับ ดูชั้นผลึกแคลไซต์ที่ปะทุขึ้นมาจากปีรอยปีแยกขึ้นมานะครับควบคุมปกคลุมคราบ ปกคลุมรักไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นเนื้อในจริงๆนี่เป็นเนื้อที่สวยงามมากนะครับเนื้อขาวอมเหลือง นะครับเหลืองออกอมเขียวนิดๆนะครับพวกนี้แก่น้ำว่านพุทธมหาว่านร้อยแปดด้วยนะครับ ว่านเศรษฐี นะครับว่านเศรษฐีด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมออก เนื้อจริงๆจะออกออกเหลืองอมเขียวนิดๆนะครับคล้ายๆสีก้านมะลิประมาณนั้นนะครับอ่อนๆสวยงามมากทีเดียวครับนะครับสภาพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพเดิมๆเลย นะครับถ้าไม่นับตัวหลุดที่หลุดลอดออกไปก็ถือว่าเกือบเต็มร้อยนะครับนี่ทองนะครับทองเป็นชิ้นเลย นะครับ ขึ้นมาแตกตัวขึ้นมารอยปีแยกนะครับถือว่ามีความสวยงามครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ค่อยๆกระดูค่อยๆขยายไปนะครับ นี่ครับสวยงามครับ แต่ละส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยปะทุขึ้นมาบนชั้น ลักนะครับ กรณีที่ กรณีที่โลหะธาตุพวกเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลกันยวงนะครับอยู่ในเนื้อ นะครับอยู่ในเนื้อแล้วเกิดการปะทุขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะดันพอขยายตัว เขาจะแตกตัวของเขาเองโดยอัตโนมัตินะครับโดยโดยธรรมชาติของเหล็กไหล เมื่อมีการแตกหนองมันก็จะปะทุนะดันดันเนื้อหายออกไปด้านในก็จะเป็น เห็นเหล็กไหลชัดเจนนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เราไม่ค่อยชอบ นะครับแต่ดูถ้าดูตามธรรมชาตินี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับดูปกติถ้าดูดูจากกล้องนะครับ ไม่เพียงแค่ได้ไม่แค่ไม่เพียงแค่ใช้กล้องสิบเอ็กแค่มองผ่านนะครับเราสามารถเจาะรายละเอียดได้อย่างลึกซึ้งทีเดียวนะครับมีความสวยงามไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน นะครับ กลุ่มพวกกลุ่มใกล้เหล็กไหล นะครับมวลสารน่าจะมีกว่านี้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าอยู่อยู่ภายใต้ผลึก ของผลึกของแคลไซต์แล้วก็ มีรักแดงทับถมไว้ชั้นหนึ่งนะครับอะไรเดี๋ยวเรามาเช็ค โดยใช้น้ำยานะครับตรวจสอบแคลไซต์นะครับเดี๋ยวลองดูครับ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ก็แล้วกัน ลองดู หยอดลงไปแล้วครับ หยอดลงไปแล้วนะครับ ผลออกมาจะเป็นยังไง นะผมว่าน่าจะเป็นยุคปลายด้วยซ้ำไปนะครับค่อยๆขึ้นมาเพราะว่า อ่าเนี่ยเต็มพื้นที่เลยนะครับเล็กๆเล็กๆขึ้นมาเห็นไหม ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยดูช่วยดูหน่อย อ่ะนะครับเดี๋ยวอยู่ผมนี่ผมเห็นชัดเจน มันจะเกาะอยู่ในชั้นผิวนั่นเองนะครับมันเป็นลักษณะของพระยุคปลาย นะครับพระยุคปลายนี่ครับยุคปลายจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือตัว ตัวฟองคาร์บอนฟองอากาศเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาชั้นผิว ไม่ได้ขึ้นมาถึงบนชั้นผิวที่เราหยอดน้ำยาลงไปแต่จะเกาะ ติดกับพื้น ผนังคูหาเห็นไหมครับ เห็นนะครับอ่าอันนี้ยุคปลายโอเคชัวร์ ครับ อ่าผ่านการตรวจสอบไปเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมองค์เต็มๆกัน นะครับก่อนจะ นี่ครับ สวยมากครับถือว่าสำหรับนักสะสมแล้วนี่ต้องถือว่าสวยมากเราคงไม่ได้พูดกันเรื่อง สนนราคานะครับแต่เราจะรู้เรื่องเรื่องของความงดงามของความมีศิลปะ นะครับ สปะศิลปะของช่างที่แกะครับถือว่าทำได้แนบเนียนได้ละเอียด นะครับแล้วก็ นะครับมีปัญหาสวยงามมากครับไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ถือว่าสมบูรณ์มากครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ